Bring me to the valley of peace. Spare my heart and I'll reach to the end of the road. Release me from the chains of my mind. Pain I cannot define pierces me all the way down. 'Cause all I ever want.
จ้า เอ้ย พี่ลิลลี่พี่ลิลลี่ขึ้นมาเหรอคะ พี่ลิลลี่ ไปค่ะ ไป ไหนคะ ใครคะ
Working perfectly. She's too young, maybe. Okay.
ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวก็ใส่ได้ค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้หน่อย เอ เดี๋ยวเอาตังค์มามาใส่มินิ
Oui. Ok. Tu t'en vas où?
โอเค
À l'intérieur? Ok. เฮ้ยมาป้าไปข้างในแล้วค่ะ รอมาม่าแป๊บนึง นะ อยู่กับพี่โยก่อน ตอนนี้ก็รอแม่นะครับสักประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวแม่ก็กลับมาละ ไปข้างในตึกไปทำธุระนิดนึงกับป๊าใช่ไหมคะ เนาะ วันนี้ลีโอก็จะไป Best Buy นะครับ กับน้องอเมเลีย แล้วแม่ก็กับป๊าน่าจะไปทำธุระครับ ก็ลีโอน่าจะไปเดินดูของไป ดูอะไรเรื่อยเปื่อยอะครับ <laughs> แล้ว ลีโอก็จะไปดูพวก section หนึ่งลีโอยังไม่บอกดีกว่า รอไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ ว่าลีโอจะซื้อถ้าถูกใจลีโอก็จะซื้อไม่งั้นก็ไปเดินดูก่อนกับน้องอเมเลียสองคนใช่ไหมคะเนาะไปเดินดูกันสองคน Est-ce que vous êtes occupé aujourd'hui?
Une grosse journée. Grosse journée.
Ouais.
Ouais.
Oh, tu es filming?
Oui.
<laughs> Leonardo il a filmé.
แป๊บนึงนะคะ
Est-ce que Amelia vient avec toi, Leo?
Oui.
Oui.
Elle va venir avec moi.
Oh. Nous, on va aller à l'épicerie, OK?
Ok. D'accord.
ไหน
นะ
พี่ลีโอ พี่ลีโอเอาเต็นท์พาไปกลางแล้วลูก นี่
อ่า นี่ โอเคค่ะ ไม่ใช่ นี่อยู่ข้างล่างแน่เลยใช่ไหมคะ อาเมียขา ไงเนี่ย เดี๋ยวจะแทงตาพี่เนี่ย ปึ๊บ มีสีดำตรงไหนเนี่ย
Normalement, on pose les piquets au sol avant.
อันตรายลูกหนูไปจับตรงนั้นนะคะไม่ได้นะคะลูกมา
Les petits piquets.
จ้าลูก พี่ลีโอเขาปล่อยให้น้องจับอันนี้ค่ะ โอ้โห จับไม่ได้นะคะลูกเดี๋ยวเข้าตาค่ะอันตรายค่ะ ไหน มีดอกไม้เสียบตรงไหนคะ แม่เสียบให้ตรงนี้ใช่ไหม
C'est
วันนี้พี่ชายเขาไปซื้อจ๋าลูกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จ๋า
Là, tu tirais beaucoup.
จ๋า
Comme ça.
อึบ จ๋า จ๋า ดอกไม้
On va passer en dessous, peut-être.
ดอกไม้ใช่ไหมคะอุ้ยระวังป่าป้าลูก นี่พี่ลีโอพาเล่นอะไรเนี่ยนึกยังไงเนี่ยลูกเอาเต็นท์มากางกับน้องเนี่ย
น้องจะได้มี activity ทำเยอะๆไงครับแม่
โอ้โห ไปไหนคะ ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวมานี่มา
Ça, c'est tout pris ensemble ou c'est toi qui les as mis ensemble?
C'est moi.
Non, mais ils sont toute cette section-là, c'est un. Ah, c'est comme ça, je pense. C'est proche, les tableaux.
ไปมาให้แม่ค่ะให้แม่
On va pas là.
ขอบคุณค่ะ ไหน ถึงไหม ไหน
La fenêtre en arrière, c'est ça. Regarde. Comme ça. Ça, ça va en avant.
Oui, c'est ça.
อามิเลีย เลี้ยงวัว อ่ะไปลูกปะ
Ça fait 2 ans qu'on ne l'a pas installé.
โอ้ย2 ปีแล้วค่ะ ไม่ได้ทำกันค่ะ นี่ดูพี่ลีโอเข้าไปเห็นไหม หุ้ย ว้าย ฟ้าฝนก็ไม่อำนวยค่ะ
ถ้าฝนตกเดี๋ยวลูกพาไป ดูของที่ซื้อมาดีกว่าครับแม่
ไม่ได้หรอกถ้างั้นหนูจะนั่งอยู่กับน้องในนี้ก่อนหรือเปล่าครับหรือว่า
เดี๋ยวอยู่กับน้องนี้ก่อน
โอเค
อ่ะปิด แม่ครับ
ครับ
ไปงาน baby shower กี่โมงนะครับ
ก็เดี๋ยวไปแล้วลูกเดี๋ยวสักประมาณชั่วโมงนึงก็ไปกันละ
โอเคครับ
โอเค bye bye ลูก bye bye
มาตรงนี้มานิดนึง ปึ๊บ เป็นไงคะ เต็นท์นี้ลิโอก็ไม่ได้เอามาตั้ง2 ปีแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องโควิดด้วยแล้วก็ ตั้งคนเดียวมันเหงาใช่ไหม ตอนนี้มีน้องอเมเลียแล้วมาตั้งทุกวันเลยไหมคะอเมเลีย เอาเต็นท์มาตั้งทุกวันเลยไหม อเมเลียจ๋า นี่ หนูครับ หนูแทบจะไม่ใช่ น้องสาวพี่แล้วนะ แล้วพี่ก็แทบจะไม่ใช่พี่อยู่แล้วนะคะอเมเลีย พี่จะเป็นพ่อหนูอยู่แล้วนี่ฮะ ไปอเมียจ๋า เข้าบ้านกันไหม เข้าบ้านไหมคะ โอเคไปเข้าบ้านหรือว่าอยู่ต่ออีก5 นาทีเนาะแล้วค่อยเข้าบ้าน บ๊ายบาย
จะไปงาน baby shower อยู่แล้วค่ะของขวัญยังไม่ได้ห่อเลยค่ะก็งานนี้นะคะเขามีน้องมีระวังนะคะลูกนี่ค่ะมีอินไว้มานะคะแต่ว่าเรายังไม่ทราบกันนะคะว่าเป็น baby girl or baby boy นะคะผู้หญิงหรือน้องผู้ชายยังไม่ทราบเลยค่ะน้องอเมเลียว่าน้องอเมเลียจะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ก็เลยซื้อเป็นนี่กระดาษ มิกกี้เมาส์มานะคะเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะให้เขานะคะก็เดี๋ยวมาห่อกัน ต้องรีบห่อแล้วเพราะว่าน้องอเมเลียเล่นอย่างอื่นอยู่ Elle jouer avec
Yeah. Plein d'USB. Il y a des USB sur ton écran?
Le Samsung, il n'y en a pas.
Ah, ça c'est quoi? C'est des pins, hein?
Si je branche le USB avec l'autre, maman.
Oui.
Oh non, non.
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
C'est un RAID 9.7. Là, c'est comme tu veux, je peux demander à Claude qu'il me prête le camion mercredi. Je vais le laisser.
Il y en avait, c'est pas vrai. Il y en avait
No.
un, il y en avait.
Merci beaucoup.
De rien, félicitations. Bonne fin de journée à vous.
Merci. Vous aussi.
Merci. Vous connaissez ça?
J'ai à peu près une idée. <laughs>
Ah, OK.
Ouais.
Merci.
Bye.
De rien.
Bye.
Est-ce qu'on peut vous mettre sur la vidéo de YouTube?
Absolument, il n'y a aucun problème.
Oh, merci, c'est vraiment gentil.
OK. Merci.
Merci.
Merci. Au revoir.
Oh, he nice. ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหมเอ่ย
OK.
ไหน ไหนคะ ไปงานกันค่ะโอ้โห <laughs> ไม่ยอมให้มัดผมเลยค่ะ มัดแล้วก็เอาออกใช่ไหมคะ เนี่ย ไม่ยอมให้ทำผมให้เลย ทำผมให้แล้วก็เอาออกเนี่ยค่ะ เฮ้ <laughs> อามิเลียจ๋า มาเซ็นชื่อกันค่ะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ การ์ด baby shower ไปค่ะ ไปกันยังคะ <laughs> ไปกันยังเอ่ย เอ๊ะ น้องอามิเลีย
Bring me to the valley of peace. Spare my heart and I'll reach to the end of the road. Release me from the chains of my mind. Pain I cannot define pierces me all the way down. 'Cause all I ever want is you. Even sometimes I realize.
งานนี้น้องอมิเลียสนุกจนหลับคาโต๊ะกันเลยทีเดียวค่ะ น้องอมิเลียจะได้มีน้องสาวมาวิ่งเล่นด้วยกันแล้ว งาน baby shower ที่เพื่อนจัดขึ้นวันนี้นะคะ ก็จะมีกัน2ครอบครัวค่ะที่มา เพราะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เพื่อนก็แบ่งจัดเป็น4ครั้งด้วยกันค่ะ ก็ต่อครั้งนะคะเขาก็ให้จัดได้ไม่เกิน 10 ท่านต่อ 1 ปาร์ตี้ค่ะ แม่นุชและครอบครัวขอบคุณกำลังใจน่ารักน่ารักจากครอบครัวแฟนคลับ Nuch 360 มากมายจากใจเลยนะคะ ช่วงนี้แม่นุชยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์กลับนะคะ เอาไว้ช่วงแม่นุชว่างๆ แล้วเดี๋ยวแม่นุชจะมานั่งตอบคอมเมนต์กลับให้กันและกันค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์เล่าสู่กันฟังค่ะ รักๆ บ๊ายบายค่ะ
Go away, you devil, set me free. Take the darkness when you leave. Let my wounds heal. Now I'm sober.